สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเหน่อเรื่องผีครับ เรื่องที่เราจะเล่าต่อจากนี้เนี่ย เคยถูกเล่าในรายการพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนของคุณเนตร ซึ่งถูกส่งมาจากคุณเจน คุณเจนอายุประมาณ สามสิบสอง ปีครับ เมื่อคุณเนตรได้ฟังแล้วก็รู้สึกอึ้ง เพราะมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ ย้อนกลับไปสมัยที่คุณเจนกำลังใกล้เรียนจบมหาวิทยาลัยเนี่ย คุณเจนมีแฟนอยู่คนหนึ่งที่เรียนอยู่คณะเดียวกันครับ เขามีชื่อว่าคุณหนุ่ม ทั้งสองคบกันได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือน และมีแผนกันว่าหลังจากเรียนจบแล้วจะแต่งงานกัน บ้านของหนุ่มอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แต่เข้ามาเรียนที่กรุงเทพ ส่วนคุณเจนเป็นคนสมุทรสาคร ทั้งสองคนมาเรียนที่กรุงเทพเหมือนกัน และก็ได้มาเจอกันที่มหาลัยและพบรักกัน ทั้งสองคนก็คบกันมาเรื่อยๆ จนเหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะเรียนจบแล้ว หนุ่มจึงบอกกับเจนว่าเดี๋ยวจะพาไปแนะนำตัวให้พ่อกับแม่รู้จัก พอช่วงวันหยุดยาวหนุ่มก็เลยพาเจนกลับไปบ้านที่ประจวบคีรีขันธ์ด้วย ทั้งสองออกเดินทางจากกทมประมาณทุ่มกว่าๆ ก่อนออกเดินทางหนุ่มก็ได้โทรไปบอกพ่อกับแม่ว่าจะพาแฟนไปหา ซึ่งพ่อแม่ก็รับรู้อยู่แล้วว่าหนุ่มมีแฟน เพียงแต่ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันก็เท่านั้นเอง หนุ่มขับรถออกจากกรุงเทพพาเจนผ่านสมุทรสาคร สมุทรสงคราม แล้วก็ไปผ่านจังหวัดเพชรบุรีเพื่อจะยิงตรงไปยังประจวบคีรีขันธ์ จนเวลาประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่มหนุ่มก็ขับมาถึงจังหวัดเพชรบุรี ตอนนั้นหนุ่มรู้สึกว่าเหมือนยางหลังด้านซ้ายจะรั่วครับ พอรถมันหน่วงเป๋ไปทางซ้ายมากๆเลย หนุ่มก็เลยจอดรถตรงศาลาริมทางด้านซ้ายเพื่อลงไปดู ว่ารถของตนนั้นยางรั่วหรือเปล่า ด้วยความที่เป็นวันหยุดยาวทำให้มีคนใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมาก เจนที่กลัวว่าหนุ่มจะโดนรถที่วิ่งตามมาเฉี่ยวชนก็เลยอาสาบอกว่า พี่หนุ่มไม่ต้องลง เดี๋ยวหนูลงไปดูเอง เมื่อเจนเปิดประตูลงมาจากรถข้างทางมันค่อนข้างมืดครับ เจนจึงเปิดไฟฉายจากมือถือเดินไปส่องดูยางรถด้านหลัง หนุ่มที่นั่งอยู่ในรถก็มองดูผ่านทางกระจกมองข้าง แล้วอยู่ดีๆเจนก็รีบวิ่งกลับขึ้นรถมาด้วยท่าทีตกใจแล้วปิดประตูเฉยเลย ยางไม่รั่ว รีบไปรีบไป เหมือนเจนจะรีบให้หนุ่มออกรถเร็วๆครับ เมื่อหนุ่มได้ฟังอย่างนั้นก็รู้สึกแปลกใจนิดหน่อย ว่าทำไมน้องเจนถึงได้รีบลงขนาดนั้นเหมือนไปเจออะไรมา คุณเจนก็เลยพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ รีบออกรถเถอะ คุณหนุ่มจึงรีบขับรถออกมาจากตรงนั้นทันที ปรากฏว่ารถวิ่งได้ปกติเลยครับ ไม่มีอาการผิดปกติเหมือนตอนแรก แต่พอขับไปได้ประมาณไม่ถึงสิบนาทีเนี่ย จู่ๆเจนก็ได้ยินเสียงจากด้านหลังฝั่งตัวเองดังป๊อก ป๊อก ป๊อก เหมือนเสียงมือเคาะกับกระจก เจนก็เลยหันหลังไปดูที่เบาะหลัง ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งครับ ใส่เสื้อยืดสีขาว กำลังเอาหัวโขกกับกระจกประตูด้านหลังเธออยู่ เจนตกใจกลัวจนตาเหลือก มองค้างแช่อยู่อย่างนั้นประมาณห้าวิแล้วก็หันกลับมา เจนกลัวมากๆเลยครับ เพราะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย สักพักผู้หญิงคนนั้นก็กรีดร้องออกมาเสียงดังลั่นรถ พร้อมกับตะโกนว่า มึงออกไปจากรถกู พอได้ยินแบบนั้นเจนก็กรีดขึ้นมาดังลั่นรถเลยครับ จนหนุ่มที่กำลังขับรถอยู่ตกใจว่าน้องเจนเป็นอะไร ก็เลยเลี้ยวรถไปจอดเข้าข้างทางก่อน พอจอดรถยนต์จนหยุดนิ่งหนุ่มก็มาเขย่าตัวเจน แล้วถามคุณเจนว่าเป็นอะไร เจนก็บอกว่าผีหลอกผีหลอก มีผีอยู่ข้างหลัง เป็นผู้หญิง หนุ่มก็บอกว่าผีที่ไหน ไม่เห็นมีเลย เจนก็เลยบอกว่า หนูเห็นตั้งแต่ตอนที่จอดรถลงไปดูยางแล้ว ตอนนั้นเขาเกาะอยู่ที่หลังรถ เป็นผู้หญิงใส่เสื้อยืดสีขาว แล้วเมื่อกี้นี้หนูหันไปก็เห็นเขานั่งอยู่ที่ด้านหลังอีก กำลังเอาหัวโขกกระจกอยู่ เจ้าหนุ่มที่ไม่รู้จะทำยังไง เพราะไม่ได้ยินหรือเห็นอะไรอย่างที่เจนเห็น จึงทำได้เพียงแค่ปลอบใจเจนครับ แล้วบอกว่าผีเผลออะไร ไม่เห็นมีเลย อดทนอีกนิดหนึ่งนะ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว แล้วหนุ่มก็จับมือเจนพร้อมกับขับรถไปด้วยตลอดทาง กระทั่งขับรถมาถึงบ้าน เวลาค่อนข้างจะดึกแล้วครับ ด้วยความหวาดกลัวและอะไรหลายๆอย่าง หนุ่มก็เกิดความสงสัยขึ้นมาว่าเจนเจออะไร เห็นอะไร แล้วทำไมตัวเขาเองถึงไม่เจอ พอจอดรถเสร็จพ่อแม่ก็เปิดประตูออกมารับ ทั้งสองจึงยกมือไหว้สวัสดีแล้วเดินเข้าไปในบ้าน พอเข้ามาในบ้านก็นั่งพูดคุยกันนิดหน่อย แล้วขึ้นห้องนอนที่พ่อแม่จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หลังจากอาบน้ำอาบท่าเสร็จก็เข้านอนกัน ปรากฏว่าน้องเจนนอนไม่ค่อยหลับครับ พลิกซ้ายขวาไปมาอยู่พักหนึ่ง จึงหันไปพูดกับคุณหนุ่มว่า หนูกลัวจังเลย ผู้หญิงคนนั้นจะตามมาไหม คุณหนุ่มจึงบอกว่าเราปลอดภัยแล้ว ที่บ้านมีผีบ้านผีเรือน ผีเข้ามาไม่ได้หรอก แล้วสักพักเจนก็เผลอหลับเพราะความเพลียจากการเดินทาง นอนหลับไปได้นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ เจนก็ฝันเห็นผู้หญิงคนเดิมคนที่เจอในรถมาดึงมือเจน ดึงแบบกระชาก เหมือนพยายามจะให้เจนออกจากห้องนี้ให้ได้ เจนสู้แรงมัน ยื้อยุดฉุดกระชากไปมาอยู่พักหนึ่งครับ เหมือนจะสู้แรงเธอไม่ไหวแล้ว กระทั่งเจนกรีดร้องตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมา คุณหนุ่มก็สะดุ้งตื่นขึ้นครับ เพราะเสียงร้องของเจน คุณหนุ่มจึงถามว่ายังไม่หายกลัวอีกหรอ ปรากฏว่าพอหนุ่มมองไปที่แขนของเจนเนี่ย มันมีรอยเล็บข่วนเลือดไหลซิบๆ หนุ่มคิดว่าตัวเองละเมอไปข่วนแขนเจนหรือเปล่า จึงมองดูที่มือของตัวเอง แต่ก็ไม่มีรอยเลือดหรืออะไรติดอยู่เลย ตอนนั้นเจนก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว นอนไม่หลับไม่กล้านอน จากตอนแรกที่คิดว่าฝันไปเท่านั้น แต่ทำไมถึงมีรอยเล็บข่วนที่แขนตัวเองได้ล่ะ ตอนนั้นหนุ่มเริ่มเชื่อแล้วว่าเจนเจอจริงๆ ก็เลยออกไปเรียกพ่อกับแม่ให้มาช่วยดูอาการของเจน พ่อกับแม่ก็เลยบอกว่าอดทนอีกนิดหนึ่งนะ นี่ก็ตีสี่ครึ่งแล้ว อีกนิดหนึ่งก็จะเช้าแล้ว เดี๋ยวพอเช้าพ่อกับแม่จะพาไปหาหลวงพ่อที่วัดนะ พร้อมกับนำสร้อยพระมาคล้องคอให้เจน กระทั่งฟ้าสาง พ่อแม่และหนุ่มก็ได้พาเจนไปวัด ไปหาพระอาจารย์ที่นับถือกัน พอไปถึงวัดพระอาจารย์ท่านก็ทักขึ้นเลยว่า มีผู้หญิงตามโยมนะ ตอนนี้เขานั่งคั่นกลางอยู่ระหว่างโยมและแฟน นั่นไง หนูบอกแล้วว่าหนูเห็นจริงๆ หนูบอกแล้วว่าหนูเห็นจริงๆ หนูไม่ได้โกหก เจนพูดสวนขึ้นมา คุณหนุ่มก็เลยถามพระอาจารย์ว่าเขาเป็นใครหรือครับ ด้วยความที่พระอาจารย์รู้จักครอบครัวของหนุ่มดีอยู่แล้ว ท่านก็เลยบอกว่า หนุ่มไปสัญญากับใครอะไรไว้หรือเปล่า ผมไม่เคยสัญญาอะไรกับใครนะ คุณหนุ่มตอบ ใช่หรอ ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเองไปสัญญาอะไรกับเขาไว้ เขาบอกว่าเขาอยู่เพชรบุรี บ้านเขามีปั๊มน้ำมัน และเขาชื่อหนิง พอพระอาจารย์พูดจบเท่านั้นแหละครับ หนุ่มถึงกับน้ำตาตกเลย หนุ่มเริ่มสารภาพว่า หนุ่มได้คบกับหนิงสมัยที่เรียนโรงเรียนมัธยมที่เพชรบุรีด้วยกัน จนกระทั่งเรียนจบ เจ้าหนุ่มสอบติดมหาลัยต้องเข้ามาเรียนในกทม ส่วนหนิงพอเรียนจบม หก เนี่ย หนิงก็ได้มาทำงานช่วยพ่อแม่ดูกิจการที่ปั๊มน้ำมันครับ ไม่ได้เรียนต่อแต่อย่างใด ทั้งคู่ก็ยังคบกันมาเรื่อยๆ โทรคุยกันบ้าง ไปมาหาสู่กันบ้าง จนเข้าปีสองจะขึ้นปีสามเนี่ย พ่อแม่ของหนิงก็เริ่มแก่มากแล้วครับ จึงอยากให้หนิงดูแลกิจการปั๊มน้ำมันต่ออย่างเต็มตัว และตัวเองก็เป็นลูกสาวเพียงคนเดียว จึงได้เลิกลากันไป แต่ก่อนที่เจ้าหนุ่มจะเข้ามาเรียนมหาลัยเนี่ย เจ้าหนุ่มก็ได้บอกกับหญิงสาวว่าจะรักหนิงเพียงคนเดียว หากเรียนจบแล้วจะแต่งงานกัน ด้วยความสงสัยหนุ่มจึงถามพระอาจารย์ว่า อ้าว แล้วเขามาตามผมได้ไงครับ ในเมื่อเขายังไม่เสียชีวิต เพราะว่าตอนที่เราคบกันจนเลิกกันก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย แล้วอยู่ดีๆเขากลายเป็นผีได้ไงครับอาจารย์ อาจารย์ท่านก็บอกว่า อ๋อ โยมเขาเสียชีวิตแล้วนะ เขาโดนรถชนตายตรงหน้าบ้านเขานั่นแหละ เมื่อเดือนก่อนนี้เอง เอาอย่างนี้แล้วกัน โยมทั้งครอบครัวกลับไปที่จุดนั้น แล้วนำทางวิญญาณเขากลับไปส่งที่บ้านเขา ให้โยมไปที่บ้านของเขา ไปขอขมาเขา พ่อแม่เขาด้วย แล้วก็ไปอโหสิกรรมต่อกันซะ เรื่องราวมันจะได้จบ อาตมาก็ช่วยได้แค่นี้แหละ พอได้ฟังแบบนั้นเนี่ย ทั้งหมดก็เลยเดินทางไปยังบ้านของหนิงที่เพชรบุรี ซึ่งตรงจุดนั้นเป็นจุดที่เข้าตัวเมืองประจวบแล้ว จนกระทั่งเดินทางมาถึงบ้านของหนิง หนุ่มก็ยกมือไหว้สวัสดีพ่อแม่ของหนิง หนุ่มรู้จักกับพ่อแม่เขาเป็นอย่างดี เพราะสมัยก่อนที่จะเข้ามาในกรุงเทพเนี่ย เวลากลับบ้านก็จะแวะมาหาหนิงอยู่เป็นประจำ พอเข้าไปในบ้านปรากฏว่าเห็นรูปถ่ายชาตะมรณะตั้งอยู่กลางบ้าน สรุปหนิงเสียชีวิตแล้วจริงๆ หนุ่มได้เข้าไปพูดคุยกับพ่อแม่ของหนิง และเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เจอให้ฟัง ทั้งหมดคุยกันอยู่พักหนึ่งครับ จนได้รู้ว่าวันนั้นเนี่ย ขณะที่หนิงกำลังข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วเหมือนข้ามยังไม่พ้นดี จู่ๆก็มีรถวิ่งมาด้วยความเร็วสูงพุ่งชนน้องหนิงเสียชีวิตคาที่ตรงนั้นเลย ตรงศาลาริมทางที่หนุ่มไปจอดดูรถตรงนั้นแหละ ซึ่งกลางดึกของทุกคืนเนี่ย ชาวบ้านแถวนี้มักจะเห็นวิญญาณของหนิงมานั่งเหมือนรอใครสักคนอยู่ในศาลาหลังนั้น หนุ่มเจนและพ่อแม่ก็เลยขออโหสิกรรมต่อกัน ให้ดวงวิญญาณหนิงไปสู่ภพภูมิที่ดีจะได้หมดห่วง และนี่ก็คือเรื่องราวที่คุณเจนได้ประสบพบเจอมา หากบอกว่าเป็นเรื่องจองเวรก็คงไม่ใช่สักทีเดียวครับ แต่เป็นเพราะวิญญาณยังยึดติดกับสิ่งหนึ่งอยู่ ยังรอใครสักคนกลับมาตามคำมั่นสัญญาที่เคยให้กันไว้ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ